สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัด ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้าเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้อง หลวงเลงคือเก่านั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้วัน ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คือคักแต่คนงัวบ่หลายพี่น้อง งัวบ่หลาย แต่ว่าคนหลายกว่างัว อยู่ตลาด นัดโคกระบือ บ้านหลักเจ็ด อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศ ซื้อขายต่อรองราคาเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อ่ะยายหัดสิพาไปเลาะชมบรรยากาศ ยายหัด สิพามาชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศตลาด หลักเจ็ด ก็ค่ะหลายพี่น้อง คนหลายคนหลายหลายกว่างัวงัวบ่มี งัวงัวนับตัวได้พี่น้อง
ตะวันน่ะสัมมนายังขายบ่ได้
เปิดไว้เท่าใดก็เยอะหน่อยนี่
สองหมื่นหา
สองหมื่นหาพี่น้อง
จ้ะ
ยายหน่อยเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นหาต่อรองได้แม่นบ่
เลี้ยงบ่นาง ต่อรองได้จ้ากับบ่ได้
ต่อ <laughs> ต่อรองได้แต่บ่หลายเด้อพี่น้อง
ห้องใกล้ๆกัน
ห้องใกล้ๆ งามพี่น้องท้องบ่นี่ บ่ท้องแม่นบ่
งัวเนื้อ
งัวเนื้อเด้อพี่น้อง มันอ้วนอ้วนดีเนาะ
จ้ะ
งัวอ้วนพี่น้องงัวเนื้อ ราคางัวเนื้อ ขอเบอร์นะจ้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งสนใจโทรหาแม่หน่อยเด้อพี่น้อง
จ้า จ้า
ตัวนั้นเด้ของไผแล้วนั่น
ของลุงไทย
ผู้นี้บ่
จ้า
หวัดดีจ้ะพ่อพ่อเปิดไปเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
หมื่นสอง
หมื่นสอง ตัวแม่ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่
มั่วแม่นางหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้หมื่นสอง พ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจกะ อันนี้โทรหาเจ้าของเพิ่นเด้อ งามอยู่พ่อเลี้ยงอยู่พ่อหนูขอเบอร์เนี่ยพ่อ
บ่มีเบอร์
ฮะ
บ่มี
พ่อบ่มีเบอร์โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ งามอยู่ได้งัวนี่แหม พ่อเพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาโลดเด้อตลาดหลักเจ็ดพ่อมาคุณนัดบ่พ่อ
มาคุณนัด
มาคุณนัดงัวพ่อแล้วมีแต่ตัวเป็นตะเลี้ยงพี่น้อง งัวแม่นางหน่อย เบอร์โทรแล้วบ่มี
ว่าใครตัวนี้เหรอ
มันตลาดบรรยากาศตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้โลงเลงงัวบ่หลายแต่ว่าคนหลาย คนหลายกว่างัว
พอจะเดี๋ยวสิซื้อให้นะ พอจะเดี๋ยว โอ้มันไปบ่ได้ มันแท้ทั้งหมด
อืมพ่อค้าเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
โบเมนซื้อซ้ำเพราะซื้อนี่แหละ ตัวนั้นเขาว่าหลายเลยตัว วายเดี๋ยวเดี๋ยว มาไหม
สวัสดีจ้า ได้แม่นี่บ่
แม่น
เปิดไว้เท่าใดล่ะนี่
เปิดไว้สักสี่ห้าร้อย
สักสี่ห้าร้อย สองหมื่นสี่ห้าร้อยพี่น้องแม่ม่านแล้วว่า
แม่น
แม่ออกมาแม่ม่านท้องสี่เดือน งามๆได้สีเพิ่น ท้องได้สี่เดือนแล้วเด้อพี่น้อง อืม อ่ะไม่อองนุก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่สนใจโทรหาแม่อองเด้อพี่น้อง ราคาบ่แพง
มีดอกกิกะเล่มันออกคือมือ
แม่นบ่ เออ ว่าว่างัวเพิ่นก็ซื้อมาคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ทับอยู่น้ำเพิ่นทับอยู่น้ำเจ้าของเก่า
หลอดนี่
ใบหลอดมีเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรหาแม่อองเด้อพี่น้อง
โอ้ยขายซื้อตัวนี้ เบอร์เบอร์เลยเบอร์โทรส่งกัน
คนหลายก็งัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ดวงเลงขนาด ยายซีดได้หยังมายายซีด ผูกไว้ทั้งผุนติ โอ้ได้มาอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาไว้ทั้งพูน หลงเหลงขนาดพี่น้องเอ้ย อืม
ปาดให้เบิ่งเด้อคุยกับว่าบัดเก่งมันนี้แล้ว
ของไผเนาะจ้าแม่ลูกนี่
แข่งกระทางแล้ว โอ้ของผมเนี่ยครับเว้ย
เปิดไว้เท่าไหร่เนาะค่ะ
เปิดไว้สามสามห้าร้อย
เปิดไว้เท่าสามหาร้อยลูกลูกตัวตัวแม่
ครับ ตัวแม่ตัวแม่ลูกแม่
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง นี่ลูกคนตัวแม่
แม่มันสมนะครับเด้อ
ค่ะ
แม่มันสมแล้วทับแล้ว
แม่ทับแล้ว
ครับยังไม่ได้ผ่านรอบดอก
ยังไม่ได้ผ่านรอบพี่น้อง
ทับพอพันแล้ว
ทับพอพัน ทับยังไว้เนาะจ้ะ
พอพันพอพันมันเป็นพอพันใหญ่เด้
พอพันใหญ่พี่น้อง
พันราคาหาหมื่น
อืม นี่ลูกเพิ่นแม่ลูก
ห้อยซักน้องบัวแดงเด้อ
<laughs> ของหอยซักน้องบัวแดงเบอร์จ้าเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
สามศูนย์สี่ศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
หัวสามลูกครับหัวน่ะ
งัวเพิ่งได้สามลูกพี่น้อง สามในท้องบ่
ครับ
สามในท้องเด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยซักน้องบัวแดง ถ้าสนใจก็โทรหาเพิ่นเลยเด้อจ้า
ผสมพอพัน
น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
สามสิบปลายปลาย
มันกับคนละน้ ตัวละสิบสอง ตัวละหมื่นสองพันหาเนาะ
ฮะ
เพิ่นว่าเศร้าหาเว้ย
บ่
เขาเจ้าว่าหาพันหาพันก็เศร้าหาตัว เนาะ เศร้าหาพี่น้องเพิ่นราคา
อืม
ราคาเศร้าหา
ให้สามพัน
ฮะ
เจ้าหันนี้สามพัน
โอ้แต่ว่าเพิ่นอยากได้เศร้าหา เจ้าของเพิ่นอยากได้สองหมื่นหาพี่น้องสองตัว แต่ว่าในห้อยให้สามพันให้ให้สองหมื่นกับสามพันพี่น้อง
อืม คนต่อรองกันอยู่พี่น้อง
เพิ่นยังต่อกันอยู่เข้าไปบ่ได้ดอกเขาเจ้าต่อแล้วต้องไปต่อเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง อืม
ตัวนี้เขาซื้อแล้วครับ
ต่อรองกันอยู่เด้อพี่น้อง
โลพี่
เอา ได้หรือบ่ ใช่ อยู่รถพุ่น
อือ
ได้ยักตัว
ได้โคมหนึ่ง
ได้ควมหนึ่ง
อืม เจ้ามาเอาบ่ฮื้อมาจั่งใด
คน คนมาถ่ายคลิป
มื้อนี้งัวบ่หลาย
เออบนบ่หลายลงเลงตลาดไปคือกัน ใกล้ปีใหม่
บ่หลายมาแต่เก่ามันเต็มเนาะ
มันสิสิ้นปี เออ มื้อนี้บ่หลาย นี่ จูงไปอีกแล้ว เอาไปคุ้นบ่แม่คะ
ข้อยเอาไปเลี้ยงไว้จั่งซั้นล่ะข้อย
อืม ได้ได้จะควมอะไรอยู่ในหัน
หก
หก
อืมหกเจ็ดโคม
เออ
ใกล้ปีใหม่มัน
ต่อรองกันอยู่เด้อพี่น้อง
เอาจะก็รู้ได้ห้าร้อยเอาเอาห้าพันห้า ว่าอยากกินปีใหม่อีหลีไอ้ เนาะ
ตัวใหญ่นี่เปิดไปเท่าไหร่กัน
ก็ได้สามที่
ของไผ บ่บ่เป็นของเจ้าเตี่ย
เออ
โอ้บ่ฮู้จักราคาน้ำเพิ่น
เอาเอาเอาสั่งขายสั่ง
โอ้งามงามมันยาว
เอ๊ะไป
<laughs>
มา นี่หยุดกินปีใหม่ ตายสองตายสาม เอ๊ะไปไหม
เกษตรกรเขาหาซื้องัวพี่น้อง
โอ้ย ใจอะไรใจมันหลุดอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
สามสิบห้า หัวตาย ยังกินนมอยู่ได้
ต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง
บัวมันให้ลูก
นายห้อยเพิ่นต่อรองกันเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันถึงได้ละสามพัน บ่ต้องเอาดอกว่ามันตัวขึ้นยากกัน บ่ได้ขึ้นยากล่ะ แต่มันเป็นตะหลุมยาวเด้อเขาบ่อยากตัวหลุมดิ เอาเฮ็ดไปเขาบ่เฮ็ดไหนก็เอาผู้ใหญ่บ้านก็เฮ็ดไหนตัว แต่ว่าเอาเขาก็สิเอาตัวไม่เอาพันหนึ่งไปรวดตัวก็ไปจ่ายเลยตัวสิยาก
งัวบ่หลายพี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็เข้าหลายอยู่จังหน่อยตลาดก็วายแล้วเด้นี่ อืม
เสียจังไหนเสียอยู่ในมือเอาไว้สิมันยาก
อืม
เอาซะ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 เอาให้เบิดซะเอาเบิดซะ เท่าไหร่นี่สาวเท่าไหร่ เป็นไงอ่ะ
ซาโลเลพี่น้อง
เราละเก้มือเจ้าได้สำเร็จแล้ว
เตือนหอดควายหน่อยบาน มันเตือนควายหน่อย โอ้ย ซาโลเลเตือนควายหน่อยพี่น้อง
ขายเลยดิขายแล้วมาขายได้
ซาโลเลพี่น้องสายคุณ
ขายแล้ว เอาเอาคู่นี้ไปคือรถผมเลยผมครับ
สายคุณ
เอากล้วยแรกก็มัน
บ่บ่อันอันแม่นห้องพอดีเนี่ยบ่ต้องต่อ ลวด
ได้เบิดแม่นบ่
เฮ้ยว่าต่อ
แสดงลงไป
เด้อน่ะ
ของเงินครับ
ตัวละสิบห้า
ตัวละสิบห้าตัวละสิบห้าห้องน่ะ ขายเงินสองพันก็ได้คันเงินขายได้น่ะ
อันตัวละลวดบ่ต่อเลย
เท่าไหร่ลวดหามลวดลวด
ไว้ละหมื่นตัว
เท่าไหร่
ไว้ละหมื่นเอาเบิดเลย
มา
เอาเงินนี่
เอาตัวบอกเลย
เอา
เอาเอาหมื่นเท่าไหร่หามหมื่น
บ่บ่บ่ลวดลอกพอสิซื้อไปทิมไว้
อ่า
เอาสามหมื่นนี่ซื้อเอาเบิดหมด เอาอยู่บ่ บ่แล้วเฉลี่ยใส่กันโลดชุดเจ้าตัวมันได้ได้
สามตัว
ไล่ละหมื่น มันจะได้ไปไปบ่
คนคนห้องไปไล่ละสิบห้า
ว่าจะซื้อให้เบิดเลย เอา
ไปไปก็จะได้ไป
เงินนี่นะ
สามตัวพี่น้อง งัวแม่สอง งัวผู้ตัวหนึ่ง
ซื้ออาเนื้ออย่างเดียว
ใช่บอกเก่ง สนเข้าใหม่บ่ดังมันคือเป็นเบอร์เบอร์สนเข้าใหม่
สวนหมู่บ้านเฮ้ยเขาเอาลงเรือเขา
ตำติ ต่อตำ
เอาไอเอาเอาไอเอาหล่น
อืม
แล้วไปมาอยากขาดตัวเลขกับเลือกตัวเลข
ขีบช็อตน้ำ
เนาะ
ใหญ่ตีกันนะ
ขึ้นขี้ก็ได้เรื่องว่ากัน
ขึ้นขี้ได้เป็นปะ
เอาไอ้บ่ขี้เบิ่ง
ขึ้นแม่
สิออกคลิปคักแล้ว
มาแม่เรามาคืนได้ไหม
เพิ่นนี่มาขอเลย ไม่เหลือบ่หลายเลยของเขา เหล้า เราเหล้า
คือขอถือกันแท้คุณอ่ะ ดมสักวันได้เดี๋ยวนี้
ก็เลยเนาะเราเตะ
พิสูจน์สักวันแมันบ่
โอ้บ่ได้ผมเลย
เฮ้ยนวลเฮ้ยนวล ตัวสรุปลายไปไหนเราสิ ตามตัวมา
ตัวละหมื่น
ฮะ รถลักมาเลยแต่ละตัว
อันนี้ก็ลุ้นรักเพราะว่า
เพิ่นยังตีต่อละค่ะ หัวพี่น้อง สายาเพิ่นห้อยผมดกโปกไหล
สามหมื่น
เพิ่นเพิ่นสิต่อเพิ่นสิต่อหลายปานใด
บ่ให้
โตได้คนไม่หลายกัน
เขาจะว่าขายดีนะ เขาจะว่าขายเก่ง
ตัวละหมื่นไปมันเอาไปร้อยนึง
ขายขายข้าวเดียวเบิดดิ
รับบอลรถเป่าเมื่อเลยแต่ละหมื่น เสื้อเขานะให้จะเดือด
ตายตาย
เสื้อเขานะ
โตก็สิเห็นเท่าเสือสิขายหลดแล้ว
บ่เสียบ่
ขายรถมันจะบ่ยาก
ถามเพื่อนลูก
ไปดูดิ
ไปไป
เดี๋ยวมันแห้งแล้วจะล่ม
ถามเอาไม่ค่อยนี่ บ่กล้าซื้อเจ้าก็ให้รอดสองรอดมานี่สองหมื่นเอามานู่นครับนี่
ในหอยเพิ่นต่อรองกันพี่น้อง
โอ้ยเสียอายลูก